สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ Poco เอ็ม สาม เปิดไม่ติดของคุณมารุตนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการเช็คเครื่อง ก่อนหน้านี้จะมีคลิปวิดีโออัปเดตเครื่องแล้วก็เปิดปิดเครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถเปิดได้ อ่ะ คราวนี้เช็คเครื่องเลยครับ หน้าจอกดได้นะครับ สัมผัสได้ เพิ่มแสงลดแสงได้ครับ ไฟฉายใช้งานได้ครับ แล้วก็ใส่ซิมมือถือเป็นซิมของทางร้านนะครับ ซิม เอ เอส ตัวนี้นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตขึ้นนะครับ เต็มเลย แล้วก็เสียบชาร์จนะครับ แต่อันนี้ชาร์จของทางร้านนะครับ ชาร์จไปให้เต็มแล้วครับ โทรดูนะครับ
บริการยกเลิก เอสเอ็มเอสดอกจันหนึ่งสามเจ็ด
ลำโพงใช้งานได้ครับ ลำโพงบนครับ
ค่ะ ยกเลิก เอส เอ็ม เอส โฆษณาทั่วไป กดหนึ่ง ยกเลิก เอส เอ็ม เอส
เซนเซอร์ ใช้งานได้ครับ
ข่าว
ผมน่าจะลืมปิดแฟลช อ่ะ แฟลชไฟฉายปิดไปครับ Wi-Fi ครับ Wi-Fi เจอนะครับ ใช้งานได้ครับ ลดเสียง กดได้ครับ เพิ่มเสียง กดได้ครับ ตัวสั่น โอเค เครื่องสั่นครับ ต่อไป อันนี้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ หน้าจอเดี๋ยวปรับให้เป็นสองนาที โอเค แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังครับ ทดสอบนะครับ กล้องหลังไมโครโฟนใช้งานได้ไหม ลำโพงใช้งานได้ไหม ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหล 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 เช็ค เช็ค กล้องหน้านะครับ ฮัลโหล ทดสอบกล้องหน้า ใช้งานได้ไหม ไมโครโฟน ลำโพง กล้องหน้า ฮัลโหล เช็ค ฮัลโหล ทดสอบกล้องหน้า ใช้งานได้ไหม ไมโครโฟน ลำโพง กล้องหน้า ฮัลโหล เช็ค ใช้งานได้ครับ อ่า ไปกล้องหลัง ทดสอบนะครับ กล้องหลัง ไมโครโฟน ใช้งานได้ไหม ลำโพง ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล เช็ค ฮัลโหล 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 เช็ค เช็ค โอเคครับ แล้วก็ปุ่มกด อ่า ปุ่มกด ปุ่มสแกนนิ้ว ก็ได้ครับ แล้วก็แอปบันทึกเสียง ไมโครโฟนด้านล่าง ฮัลโหล ทดสอบแอปบันทึกเสียง ไมโครโฟนด้านล่าง ลำโพงด้านล่าง ใช้งานได้ไหม ฮัลโหล เช็ค เช็ค ฮัลโหลทดสอบแอปบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่างลำโพงด้านล่างใช้งานได้ไหมฮัลโหลเช็คเช็คเรียบร้อยครับ เดี๋ยวส่งกลับคืนลูกค้าคุณอนุชาครับ คุณมารุตโอเคขอบคุณครับ ของคุณมารุต